ครับผมพี่ออนะครับทุกคน วันนี้อัปเดต ไดโนได้อัปเดตซอมบี้นะ Grow a Garden วันนี้ ตรง อันนี้เขาแจก master สองอันนะครับคนทันกันหรือเปล่า นี่เขาจะเอาไข่ตรงนี้ออกนะ แล้วก็จะให้เรามาซื้อตรงลุงคนนี้แทนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่อัปเดตอัปเกรดนะสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วขั้นตอนในการอัปเดตต้องเอาสัตว์เลี้ยง ที่มี อายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่า 50 มาอัปเกรดนะครับ ถึงจะอัพได้นะครับ เพราะว่าถ้างั้นก็ <laughs> ไม่ได้นะ เหมือนจะทำให้สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นะครับ แต่น่าจะทำยากอยู่นะ หนึ่งสอง obby ก็ไม่ได้ยากนะทุกคนก็ง่ายๆนะ ผมผ่านไปแล้วแหละ มี obby มาประมาณ 4-5 รอบได้นะ แต่ผมจำไม่ได้ มันมีกี่รอบแต่น่าจะประมาณนะ 4-5 รอบนะ มาเยอะอยู่นะ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ซอมบี้ด้วยนะครับ อ้าวแล้วทำไมผมไม่ผ่านเลย รอบนี้เป็นไรเนี่ย ไม่ผ่านเฉย อย่าเพิ่งเอาออกนะ กินเดียว เอ้าโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะทุกคน ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตกเฉย เฮ้ย พลังงานบางอย่าง ออกฤทธิ์แล้วสินะ ดีเจใจ โอ้ no ซอมบี้อีกแล้ว โอเคผ่านแล้วครับ อุ้ย master สองอัน ทุกคน master สองอัน master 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 ทุกคน master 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 นี่หมดเวลายังอุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้อยู่ไหนอันนี้อยู่ไหน อันนี้อันนี้อันนี้ master สองอัน master สองอัน สวย master สองอันครับ มา เกือบแล้วเกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน เอา จะอ่านแต่อ่านไม่ทันนี่ อันนี้มี ผู้ติดตามคนหนึ่งนะครับ เขาทักมาแล้วเขาก็เอาอันนี้มาให้ผมนะครับ sunflower 30,000 ล้านนะ 33,000นี่อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ซอมบี้นะ ขอดูนะเดี๋ยวผมจะกระโดดสูงโชว์นะ ขอดูนะขอดูนะ นี่ ดูเป็นไง เนี่ยโคตรสูงอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาไปกินเลยเพื่อน ถือว่าเราให้นะแบ่งปันกัน เอาไปเถอะ500 ล้านเอง ถือว่าแบ่งปันขนมให้กันนะ เพราะว่าซอมบี้มากินกระดูกใช่ไหมอันนี้มัน bone blossom bone แปลว่ากระดูก อ่ะ เอากระดูกมากินนะเพื่อน เขาแจก master 4อันแล้วนะวันเนี้ย เยอะนะ อุ้ย อ้าว อ้าว ดูดิ ผมโดนซอมบี้ อ้าว อุ้ย อุ้ย สวย 900 ล้าน ว้าว อันนี้ 400 ล้าน อันนี้ 900 ล้าน อุ้ย 900 ล้าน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  รวยแล้ว นี่เท่าไหร่ 400 ล้าน 20 ล้านผู้เล่น โอ้โห น่าจะรวยน่าดูเลยนะ 20 ล้านผู้เล่นเลยนะ ได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะ ได้ Robux ด้วย ได้อะไรด้วย ดิสโก้มา อันนี้ติด Beanstalk ติดช็อค ติด Ember ปะ แล้วก็ติดซอมบี้ แล้วก็ติดเวท แล้วก็ติดคาวทัสนะครับ เอา coconut มาทำไมเนี่ยพี่ coconut cactus อ่ะ coconut cactus เอ้ย อันนี้เรา coconut แล้วก็แคคตัสติด นุ๊ก แล้วก็โกโก้ แล้วไงต่อ หมดแล้วเนาะ Beanstalk แล้วก็ Ember Lily Ember Lily นี่แจกเยอะนะ ดูสิมันจะมีอะไรติดดิสโก้บ้าง ถ้าอันนี้ติดดิสโก้นี่แบบ เยี่ยมมาก ดีมากเลยนะ ถ้าอันนี้มันติดดิสโก้อะ Justice and OP Stock แจกอะไรกัน ผู้พัฒนาทุกคน ว่าจะแจกอะไรเอ่ย เรามารอลุ้นกันนะ เจนเดียว OP Stock <laughs> ดูสิคุณเจนเดียวเขาจะแจกอะไรให้เราเป็น OP Stock นะครับ เดี๋ยวฉีดโกโก้ใส่ก็ได้นะ จะได้เป็นพันล้านพอดีมั้ง น่าจะปะ ดิสโก้ส่วนใหญ่ โอ้ พวกผลไม้ราคาแพงๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยติดดิสโก้นะ มันจะมีแต่พวกผลไม้ถูกๆอ่ะที่ติดดิสโก้อ่ะ 7 นาทีนะ อัปเดตครับ น่าวันนี้ไม่น่าไว้ใจคุณเจนเดียว <laughs> มีข่าวร้ายมาบอก ตอนนี้ผมจะลบ candy อันเล็กๆทิ้งนะ ผมจะวาง master ผมไม่เผลอลบโดนต้นมันนะ โอ้โห เสียดายจัดอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามี Bone Blossom แล้วราคาก็พอ Bone Blossom มันแพงกว่าด้วยแหละ นะ ก็ไม่เป็นไรหรอก นะ เพราะว่า candy blossom เขาคงไม่ rework ทำให้มันแพงกว่าเดิมหรอกมั้ง นะครับ 20 นาทีทำไม 20 อ๋อ 20 ล้าน คิดว่า 20 minute 20 นาที อีก 6 นาที 32 วินะ มา ผมไม่รู้จะ craft อะไรละ I stuck oven tonight tonight เหรอ ตอน 1 ทุ่มครึ่งไปแล้ว ก็น่าจะประมาณทุกๆ 3 ชั่วโมงครึ่งนะ เขาจะอันนี้ 1 ทุ่ม ครึ่ง ไป รออีเวนต์ Sun Dust มานะ เอี้ยง นี่คือผมบอกก่อนนะ ผมยังไม่ได้ลง ผมพยายามขาย อยู่ในตัว ตอนนี้ตัวผมก็โดนซอมบี้ ตอนนี้ตัวผมก็โดน โดนทั้ง Sun Dust โดนทั้ง Frozen โดนทั้งดาวตก โดนทุกอย่างอะ โดนออโรราด้วย แต่ candy ไม่โดน เอ้ยไม่ใช่ แต่ Bone Blossom ไม่โดน Bone เบียวแต่ candy แล้วตอนนี้ มี candy มากเกินไป ปลูก candy เยอะเกินไปจนเบียวแล้ว My stock อะไรอีก ดี claimer claimer มันต้อง craft มาแต่นี้มันเปลี่ยนจากหนึ่งอันเป็นสามอันแล้วนะ craft หนึ่งครั้งได้สามอันนะ มันเปลี่ยนใหม่ละ ดาว walk 2 minute mark stock good สต็อกที่ดีเหรอ ดูซิจะมีอะไรมาขาย ถ้ามี Master Infinite ผมไปเอา auto click มาซื้อเลย บอกเลยรวยเละ <laughs> อยากกลายเป็นคนรวย ตังค์เหลือศูนย์อะ ตังค์เหลือประมาณ 7 ล้านนะ น่าจะซื้อได้ 10,000 นั่น 1,467 อัน มั้งนะ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ พันหรือหมื่นเนี่ย มันเป็น10 ล้านไง มัน นี่แต่ผมแนะนำวันนี้นะครับ เตโก เอ้ย ไทเซราทอปปะ เฮ้ย ลองขายหมดตัวดิ มาเตอร์อีกแล้ว ลองขายหมดตัวนะ ดูซิได้กี่บาท 9,000 ล้านนะ candy นะ โอ้ย แจก5อันเลยเหรอ เอาจริงเลย แจกมาเตอร์5อัน เยี่ยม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  Favorite two อ๋อ เกรงใจ Favorite two แพงแพงแพง ไม่เป็นไรครับ เกรงใจ Favorite two เอาก็เอา เหลืออยู่1โลไปทำอะไรได้ บริจาคให้เด็กน้อยตาดำๆ 1โล โอ้ เก็บไว้เถอะ ผมอะเหลือ1โล เก็บนะ กำลังจะอ่านเหลว อะไรนะ คุณเย็นเดียว โอ้ย เดี๋ยวครับ ช็อกโกแลต Watering can มีอยู่ 2,000 กว่า 20,000 วัน ใช้ auto click ปลูกต้น bone blossom เนี่ย ค้างไว้ประมาณ 20 นาทีหมด เอามาทำไม เอามาทำไม นี่ อย่างนั้น อะไรครับ เอ๊ะ ช่างมันเถอะ องุ่นผมก็ มันราคาไม่เท่า อุ๊ย อาจจะพูดไม่มีอยากซื้อ ใครอยากซื้อไปทำไมไม่ซื้อให้หมดอะ เอาให้คุ้มอะ ไม่ sugar apple เหรอ sugar apple ผมมีในสต็อก6อันแล้วนะ เดี๋ยว final bud ไม่เป็นไรซื้อ ก็ซื้อมาผมก็ไม่ได้ปลูกอะ ผมปลูกแต่ bone blossom ผลไม้แพงๆอะ ผมไม่ไปประกวดสวนสวยหรอก <laughs> ไม่เอา เดี๋ยวก็ทำเป็นอาหารดองก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีอะไรจะแจก sunflower อันนี้ผมแจกนะ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์คลิปนี้คนแรกนะครับ ผมแจกนะครับ แต่ต้องคอมเมนต์ชื่อมาด้วยนะ ถ้าผมแอดไปรับด้วยนะครับ มาคอมเมนต์คลิปนี้คลิปแรกนะครับ คอมเมนต์ผู้โชคดีคนแรกนะครับ ผมจะแจก นะครับ ระบุเวลามาด้วยนะครับ ว่าวันไหนกี่โมงนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกนะครับผม คนที่คอมเมนต์คลิปนี้คลิปแรกนะ ผมแจกเลย คอมเมนต์ชื่อมาด้วยนะ ถ้าคอมเมนต์คนแรกแต่ไม่คอมเมนต์ชื่อก็ไม่ได้นะครับ ต้องคอมเมนต์ชื่อมาด้วย นะครับ จะได้แจกหรือเปล่าเนี่ย อยากแจกแต่ไม่มีอะไรแจก ใครคอมเมนต์คลิปนี้คนแรกนะ แจกเลย sunflower 30,000 ล้านมั้ง มันไม่แพงหรอก มา thank you ผมไม่มี เปิดอันที่หนึ่งมั้ง ใช่ปะอันที่หนึ่งนั่น หวานเปล่า รอคอ เอ๊ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ40 กิโล ผลไม้เหรอ กิฟ สัตว์เลี้ยงเหรอ ไม่แน่ใจ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก จบนะ ซอสลัด มันอัปเดตไปแล้วนะครับพี่ สัตว์เลี้ยงใหม่แล้วไงอ่ะ โอ้ สัตว์เลี้ยงผมยังไม่รู้ เดี๋ยวก่อน โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ใครคอมเมนต์คลิปนี้คนแรก ผมแจกนะครับ sunflower ครับ บ๊ายบายครับ